ก็รับเข้าสู่ช่อง อาร์ ที เอส นะ วันนี้เราจะมาทดลองลบเกม Free Fire แล้วก็จะได้ ไอ ดี เก่าคืนนะ ไอ ดี เก่าก็คือ ยู ไอ ดี เกินหา ไอ ดี นี้ แล้วกดเข้าไปดูกันนะ ชื่อดีนี้ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หาก่อนนะทุกคน หาหาอย่างยากเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือไอดีไหน นี่ไง บอกนะว่ามันหายไปเลยอะ อ่าฮะนี่ไง นี่ไง ยู ดี นี้ ขอปลดล็อกก่อน เนี่ย ก็คือ ยู ดี นี้ กดมาตรงนี้ ไอ โอ้ย เราเป็นหวัด เราก็เลือกภาษาที่เราจะต้องการไป สมมติว่าเราจะเลือกเป็นภาษา ภาษาอะไรไม่รู้ภาษาจีนนะ ไป กด กดอันนี้ไป แล้วก็กดล็อกเอาท์ออก นะ สมมติอันนี้คือไม่อันนี้ไม่ใช่ว่าได้เลยนะ อันนี้แค่ลองเข้ามาเฉยๆนะ ของฟรีก็มีประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรมาก จากนั้นให้เราล็อกอินออกไปเลยนะ ก่อนที่เราจะล็อกอินออก อันนี้ก็คือเราไม่ดูนะแล้วก็ ให้กด เอาก่อน แล้วกด ล็อกเอาท์ออกเกมไปเลย อย่างนี้นะ แล้วเราก็ กดไปที่ Play Store เรากดตรงหมายว่า ไปตามนี้เราก็ได้มาแล้วนะ แล้วก็ให้กดตรงนี้ออกไปเลย แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าลบหรือยังให้กดไปตรงแอปนี้ แอปเขียวๆตรงนี้นะ รอก่อน รู้ด้วยว่ายังมีแอป Free Fire อยู่ไหม เกม Free Fire ไม่มีแล้วเราก็ให้กดไป Play Store แล้วก็กดตรงนี้ เราโหลดเสร็จก่อนนะ <coughs> นี่มันคือเหมือนทดลองเล่นนะ ก็คือมันเหมือนเป็น Free Fire แบบเก่า ดูดิ จากนั้นให้กดมาตรงนี้แล้วก็รอก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง ก็รอไปก่อน จนกว่ามันจะเสร็จเลยนะ นานเหมือนกัน จะเสร็จแล้ว ห้ามไปกดตรงกากบาทเด็ดขาด กากบาท เห็นไหม เห็นไหมกากบาทเนี่ย ห้ามไปกดเด็ดขาดเลย เรียบร้อย รอก่อน จากนั้นให้รอตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้แล้ว <laughs> แล้วกดตรงนี้ไปเลย ให้ของใครเป็น Android อัน เฮ้ย เดี๋ยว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 ใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่มั้ง อืม อ๋อ เออเออเออ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า ได้ไหม เออเขาบอกว่าลบ Free Fire แบบ มาสักสามวันอะถึงมันจะหาย มันไม่ได้ไอ้เฟซบุ๊กอะ ก็คือเราน่าจะต้อง ลบไปมาสัก สองสามวัน น่าจะได้ สองสามวัน ก็ลบไปเลย งั้นเดี๋ยวรออีกสามวัน เพียงแค่นี้ขอตัวลาไป บาย